สวัสดีค่ะโค้ชวีนานะคะ อยากดูแพงไหมคะ 8 คู่สีนี้ ต้องใส่เลยค่ะ คู่สีแรกน้ำเงินและขาวค่ะ เอ้ยคู่สีนี้นี่ถ้าใครที่อยากจะได้ลุคดูแพงนะคะ คู่สีนี้เป็นคู่สีที่ไม่มีเอาคลาสสิกตลอดกาลนะขาวนะ basic ขาวนี่ไม่ว่าจะเป็น แล้วแต่เลยคือเสื้อนะหรือกางเกงนะ basic ขาวนี้ใช้ได้ เวลามาจับคู่กับสีน้ำเงินหรือสี navy blue เนี่ยนะคะ มันจะเกิดความคลาสสิก classy ซึ่งในลุคที่เป็นไม่ว่าจะเป็นลุคที่เป็นลุคทำงานสาวออฟฟิศลุคที่เป็นทางการนะหรือแม้กระทั่งลุคที่เป็นลำลองก็บอกเลยว่าคู่สีนี้ จัดเลยลงทุนได้ค่ะ คู่ที่2เบจและ black นะสีครีมและสีดำค่ะ เกงดำเรามีอยู่แล้วใช่ไหมส่วนใหญ่นะเสื้อสีเบจหรือสีครีมไปลองจับคู่กัน หรือสวิชกันก็ได้แล้วแต่เราชอบ เสื้อสีดำอันนี้ผ่านกัน เสื้อสีดำหรือเป็นกางเกงสีเบจก็ได้2ชิ้นนี้ก็บอกเลย work มากค่ะ อันที่3นะ สีครีมหรือสีเบจกับ brown หรือน้ำตาลโอ้โหถ้าใครที่ผมไม่เข้มมากน้ำตาลก็ไม่ต้องเข้ม ถ้าเกิดว่าใครผมเข้มปึ๊ดน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลแบบ dark chocolate อะไรเงี้ยก็สวยสวยเลิศนะคู่นี้ก็แบบ highly recommend นะ คู่ที่4นะสีนี้เป็นสีที่ต้องบอกว่า สวยทรงพลังนะสีเขียว emerald กับสีดำ emerald เนี่ยมันเป็นเขียวที่มันมีความปนดำนะแล้วเวลาจับคู่กับดำแล้วแต่เลยเมื่อไหร่ที่เราอยากจะได้ลุคที่แบบ สวยทรงพลังดึงพลังปังเวอร์นะก็บอกคู่สีนี้ แนะนำค่ะ คู่สีที่5นะ ให้ total look เป็น milky color milky คือสีนมนั่นเองนะมันจะเป็นแบบ ก็อยากจะพูดถึงสีนี้ว่าเป็น ivory นะไม่ใช่ฉันกังวลนะ <laughs> ปาดเข้าไป ivory ก็คือสีงาช้างสี milky โอ้โหใส่แล้วมันจะนัวโดยเฉพาะนะสาวที่แบบ อย่างบ้านเราน่าจะใส่ได้แบบประมาณเยอะๆหน่อยนะคือแบบว่าสาวโทนร้อนผิวเหลืองอะไรพวกนี้ใส่สีนี้ออกมาแล้วโอ้ยสวย แล้วมันจะเป็นลุคที่ดู soft ดู feminine ดูโรแมนติกแล้วดูแพงค่ะ สีที่6นะ เขียวหม่นกับสีครีมนะสีนี้อาจจะต้องบอกว่าชายหนุ่มก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ มันจะเป็นสีที่โดยเฉพาะใครที่ไม่อยากจะดูแบบอยากใช้สีแต่ไม่อยากจะดูแบบ เตะตามากนักคู่สีนี้ก็เขียวเขียวนี่คือแบบเขียวปนเทานี่มันดูละมุนพอเราไปเจอกับสีครีมโอ้สวย soft นะ คู่ที่7นะ สีขาวกับสีเบจ ก็เป็นคู่สีที่คิดว่าเป็น สีที่เป็นสีอ่อนนะ แล้วก็ให้ look ดู soft นะ look ดู soft ดู elegant ดู feminine ผู้ชายใส่ก็ดูแบบดูเรียบร้อย ดู classy ดูเป็นผู้ชายสุภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คู่สุดท้าย black and white ก็ใส่กันอยู่แล้วใช่ไหม black and white ต้องบอกว่าคู่สีทั้งหมดใน 8 คู่สีเนี่ยนะคะ เป็นคู่สีที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงทุนนะ ชอบอยากให้ตัวเองแบบ look ดูดี ดูแพง ดูมีคลาสนะ อยากจะสวยไฮโซนะ look เป็นแบบ look คุณ <laughs> look คุณแฟชั่น luxu เขาบอกว่าอีก 8 คู่สีนี้ก็อุ้ยนะเพียงพอแล้ว แล้วก็ไม่ได้แค่ 8 คู่สีนี้ แล้วเราไม่ใช่แบบมีเป็นชุดใส่แล้วจบใส่แล้วจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อี8คู่สีนี้เราสามารถจะ mix ไป mix มาแล้วแต่ใส่สว่างกับเข้มใส่เข้มกับสว่างแล้วแต่ตีลังกาเสื้อกางเกงอะไรต่ออะไร แล้วก็เอาสีพวกเนี่ย8คู่นี้ก็ได้ต้องเยอะแยะไปหมดเอามาลอง mix กันฉันหวังว่าคงจะ enjoy กันก็ไปลองใส่กันเนาะนะคะ ถ้าชอบใจอย่าลืมเขียนมาบอกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์สับตะไคร้นะสับ <laughs> คอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ส่งหัวใจรัวๆกันมาด้วยเนาะนะคะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องของสีนะคะโค้ชมีคลาสที่เป็น Signature Class ของโค้ชก็คือ CERTIFIED PERSONAL COLOUR นะ คลาสนี้แบบฮอตมากนะ เป็นคลาสที่เรียน 2 วัน แล้วก็มีอุปกรณ์ให้เรียนนะโค้ชมีอุปกรณ์ที่เป็นเฉพาะของโค้ชเป็น Signature มี collar มีผ้าโอ้เยอะทุกสิ่งนะ เรียน 2 วันก็บอกเลยว่าทำคลาสได้เลย และแถม คลาสนี้เป็นคลาสที่โค้ชแจกอุปกรณ์นะColor Analysis Mini Set นะคะ ซึ่งใครที่ อยากจะเริ่มอาชีพในแง่ของเบื้องต้นก็สามารถจะใช้ได้เลยเนาะนะคะ โอเค ใครที่อยากจะได้ความรักชู ความดูดี ความแพง ก็ลองเอา8คู่สีนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย